สวัสดีค่ะทุกคนตามชื่อคลิปเลยนะคะที่ฟิล์มจะมาลอนผมด้วยถุงเท้า เอาเป็นว่าอุปกรณ์ก็มีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมีถุงเท้านี่แหละ แล้วถุงเท้าเนี่ยเป็นถุงเท้าที่ฟิล์มใช้จริงด้วยนะคะ ทุกคนไม่ได้ซื้อมาใหม่แต่อย่างใด ผมฟิล์มบางก็น่าจะใช้แค่2คู่ก็พอละ แล้วก็ตอนนี้ฟิล์มก็แบ่งผม อันเนี้ยแบ่งผมให้มันเท่ากันแต่ฟิล์มว่าฟิล์มแบ่งไม่เท่ากันนะเนี่ย ฟิล์มก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นลอนจริงๆหรือเปล่าอ่ะ แล้วข้างนี้น่าจะต้องแบ่ง สัก ครึ่งหนึ่งใช่ไหม แบ่งเป็นช่อๆดีกว่า แล้วช่อนี้ อีกช่อหนึ่ง น่าจะได้ โอเค เอาช่อนี้ก่อน เอาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาทำอีกช่อหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาทำข้างนี้กันก่อน แล้วก็แบ่งออกเป็น2ช่อเหมือนเดิม เท่าๆกันแล้วก็ มา เหลือช่อสุดท้าย นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะลอนทิ้งไว้ทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวอีก 4 ชั่วโมงเรามาเจอกัน ว่ามันจะลอนหรือเปล่า มาค่ะทุกคนมาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วไม่ใช่แค่ทุกคนนะคะ เป็นเวลาที่ฟิล์มรอคอยด้วย เพราะว่า 4 ชั่วโมงเป็นเวลาที่นานมาก คือตั้งแต่ที่ทำผมเนี่ยลอนอย่างเงี้ยไว้ตลอด 4 ชั่วโมงก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลย คืออยู่แต่ในห้องจริงๆนะคะ แล้วก็นี่ ก็ได้มีการแบบไปอาบน้ำมา ไปทำนู่นทำนี่มา แล้วก็กินเกินขนมอะไรอย่างงี้เนาะ ผมก็เนี่ยหลุดร่วง มันก็จะมีบางเส้นที่แบบมันหลุดออกมา มันก็เลยแบบเนี่ย มันไม่ได้เป็นลอนเป็นอะไรใช่ปะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูอันแรกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะแกะ อันนี้ก่อนที่เราทำไว้ก่อนเนาะ ว่า4 ชั่วโมงเนี่ยมันจะ เป็นลอนจริงไหมอะไรไหม เรามาแกะดูกันเลย ว่าแต่ถุงเท้ามันจะยืดไหมทุกคน เอ้ย มันจะเป็นไหมอะ ขอดูช่อแรกหน่อย เฮ้ย เสียดายอันนี้เนาะ มันลอนเข้ามา มันก็เลยมองแปลกๆเนาะ เดี๋ยว แกะอันนี้ก่อน จะเป็นไหมนะ ม้วนออกสิ อ้าว กลายเป็นผมสั้นเฉย สั้นข้างยาวข้าง ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้ เดี๋ยวแกะอีกอันนึง อันสุดท้ายแล้ว อ้าว เฮ้ย อันนี้ มันไปติดอยู่ตรงไหนหรือเปล่า หางมันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ทิ่มตา <laughs> ทิ่มตา เอ้ย เป็นลอนเลยอะ ถ้าใครมีเวลาก็ใช้วิธีนี้ได้นะ แต่ถ้าสำหรับรีบๆก็เครื่องหนีบอะเร็วกว่า อันนี้ก็แค่มาลอง เพราะว่าช่วงโควิดเราไม่ได้ไปไหน ก็เลยมีเวลาอย่างน้อยก็ มีเวลาพอที่จะทำคลิปนี้นะคะทุกคน เฮ้ย ลอนเด้งดึงๆเลยอะ มันเปลี่ยนลุคไปเลยอะจากแบบผมตรงเงี้ย แล้วก็มากลายมาเป็น ผมแบบผมลอนๆอันนี้ฟิล์มว่ามัน พอเราสางมันก็เริ่มคลายลงแล้วเนี่ย พอคลายมันก็มันมองแบบมันก็ อันนี้อะไรวะเนี่ย แต่ชอบข้างนี้มากเลยอะ ไอช่วงปลายอะมันโคตรดีเลยอะ ตรงเนี้ยมันงุ้มงุ้มเข้ากันดีมากเลยเนี่ย เห็นไหม ดูดิ เดี๋ยวสางดีกว่า มัน ดูดิ แล้วมันงุ้มเข้าสวยด้วยเนาะ ส่วนข้างนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ ชอบ ตรงที่ตรงเนี้ย มันไม่ได้มาปิดหน้าเหมือนตรงเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยดูให้ดี เอ้ย นี่ ลอนโคตรใหญ่อะ สรุปก็คือมันเป็นลอนนะคะ มันเป็นลอนที่ลอนแปลกอยู่ ลอนแบบ พอเราสางแล้วมันคลายเร็วมากเลยอะมันกลายเป็นลอนที่คลายแล้วมันก็ มันก็สวยในแบบของมันอะ มันทำให้ผมดูมีวอลลุ่มแล้วก็นั่นแหละ ดูดิ ฟิล์มว่ามันคือลอนธรรมชาติเลยแหละเนี่ย คือลอนแบบไม่ได้ตั้งใจลอนอะ มันก็สวยในแบบของมัน สรุปก็คือเป็นลอนนะคะ แล้วก็คนที่เขาเรียกว่าผมเหมือนผมจัดทรงยากหรือว่า เนี่ยเหมือนผมอย่างฟิล์มเนี่ยก็คือปกติแล้วจะทำ เหมือนฟิล์มทำลอนเล่นๆอ่ะ 5 นาทีลอนคลายแล้วแต่เนี่ย ตั้งแต่ที่ฟิล์มพูดมาก็หลายนาทีแล้วนะ เป็นเพราะว่าเรายิ่งใช้เวลานานในการ ลอนน่ะ มันก็จะทำให้อยู่ตัว ซึ่งฟิล์มใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงเต็มๆเลย แล้วก็มาแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะ ได้ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ ใครที่ดูมาหลายวิดีโอแล้วแล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็ กด Subscribe ให้ฟิล์มด้วยนะ โอเค เอาเป็นว่าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปนี้ถือว่า เสร็จสิ้นภารกิจแล้วแล้วก็ complete บ๊ายบาย